เปิดดวงพิ้งกี้และใบเตย ปีหน้ารู้แน่ ใครรอดใครร่วง ผ่าดวงสองสาวปีหน้า ฟันธงแล้วใครรอดใครร่วง เปิดดวงพิ้งกี้และใบเตย ปีหน้ารู้แน่ หมอปลายชี้แล้วมีคนหนึ่งต้องไป เป็นที่ทราบกันดีแล้วว่าสองคนบันเทิงใบเตยสุธีวรรณกุญชร หรือใบเตยอาสยามและนางเอกพิ้งกี้สาวิกาชัยเดช ยังคงมีคดีพัวพันเกี่ยวกับแชร์ ฟอเร็กซ์ สาม ดี แม้ปัจจุบันนั้นทั้งคู่ได้รับการปล่อยตัวออกมาชั่วคราว แต่ขบวนการกฎหมายยังไม่จบสิ้นง่ายๆ ล่าสุดหมอปลายกระซิบได้เปิดดวงสาวใบเตยในรายการทัวร์มาลงว่า การงานช่วงนี้ถึงปีใหม่จะมีเข้าเยอะ แต่พอเข้าเดือนเกิดทุกอย่างต้องไปฟันฝ่าต่อสู้คดีให้จบอีกเหมือนเดิม การเงินหดลงเยอะ ปีหน้ามีเรื่องอะไรมาให้สะดุดเยอะ ต้องจ่ายค่าอะไรที่ค้างไว้เพื่อเคลียร์ให้ชีวิตโล่ง ทางนี้หมอปลายยังได้พูดถึงใบเตยอีกว่าถ้าจะให้มีงานเยอะอย่าพูดมาก ยิ่งพูดยิ่งพันตนเอง พอถูกถามมากๆ ก็จะพูดวนเข้ามาหาตนเองตลอด ด้านดวงของสาวพิ้งกี้หมอปลายบอกว่าดวงดีขึ้นเยอะและจะดีจนถึงอายุ สี่สิบ การเงินการงานจะเข้าเต็มที่ ความรักก็มาเป็นตัวเป็นตนแต่ไม่ค่อยอยากเปิดตัวเท่าไหร่